พ่อก็จะถามลูก ไปไหนมันไม่ตาย ที่ไหนก็ตายหมด แต่เกิดแล้วต้องตาย คาอุดมคติ เราต้องเข้าใจด้วยนะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะลูกนะ ผู้ที่ตายคาอุดมคติ ดีกว่าผู้ที่อยู่ อย่างไม่มีอุดมคติ อุดมคติของพวกเราก็คือทำดี ที่สุด อุดมคติของพวกเราก็คือละชั่วทำดี แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อุดมคติของพวกเราก็คือเกลียดความชั่ว คือต้องเข้าใจด้วย อุดมคติของพวกเราก็คือยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบัน เพื่อปกป้องคนดี ปกป้องพระดี ลูกต้องเข้าใจด้วย นี่คืออุดมคติ ใครจะว่าใครจะทำลายใครจะหาเรื่องหาเรา เรายอมทั้งนั้นนี่คืออุดมคติ ใครจะให้เราไปทำชั่วเหมือนเขา เรายอมตาย นี่คืออุดมคติ ใครจะเป็นพระชั่ว จะมาดึงลากเราไปชั่วเหมือนพระกลุ่มนั้นเราขอตายซะ เพราะเราเป็นคนดีนี่ เราจะไม่ประมาทพ่อเราศาสดาเราพุทธบิดาคือพระพุทธเจ้า อาบัติเล็กๆน้อยๆก็คือแข้งขาแขนนิ้ว พระโลมา พระเกศาของพ่อเรา เราจะรักษาไว้ ถ้าใคร ประมาทพระพุทธเจ้า จะดึงรั้งเราไปด้วย เราขอตายซะ พวกนี้ไม่ได้ดีหรอก พวกที่ประมาทพระพุทธเจ้าพวกใช้เงินใช้ทองนี่ พวกใช้โทรศัพท์แนบหูนี่พวกขับรถเล่นนี่พวกกินข้าวทุกเวลาพวกกินลาบเลือดนี่ มันไม่ได้ดีหรอก เพราะพวกนี้ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทำกรรมหนัก จะเรียกว่าอนันตริยกรรมก็ถูก เพราะเป็นกรรมหนักนี่ เราไม่ เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไง เราคิดได้อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายแต่ผลสุดท้ายเราก็ได้ออกมา จะสอนลูกกี่ปีความอาจความหาญของลูกไม่มีเลย พูดได้ แต่พากันทำไม่ได้ พอเกิดเรื่องขึ้น กับครูกับบา หลบแล้ว หลบซ้ายหลบขวาแล้ว เหมือนเต่าที่หดหัวในกระดองนั่น เวลาทำดีแล้วพากันละอาย เวลาทำชั่วไม่ละอายนะ มันเป็นอย่างนั้น นี่เราไม่ก้าวไปก้าวไก่เราเป็นพูดให้ฟัง แล้วแต่ ของใครของมันนานาจิตตัง แต่ของเรานี่ถึงไหนถึงกัน ถ้าได้ที่เรามีลมหายใจอยู่จนเฮือกสุดท้าย เราจะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบัน จนลม เข้าหรือลมออกสุดท้ายของเรา หรือพูดง่ายๆว่า จนวันที่เราสิ้นลมนั่นแหละ แม้นลมเราเหลือนิดหนึ่งเราก็จะสู้บึกบืนสู้จนได้ เห็นไหมเราเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตก เห็นไหมคณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาลเห็นไหมล่ะ เดินจงกรมไม่ได้ฝ่าเท้าแตกคานเอา จนเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายแบบไหน เสือโคร่งมาคาบไปกิน สู้จนถึงวาระสุดท้ายจนเฮือกสุดท้าย ก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้ ราก็มีนี่พวกเรามันขี้กาตาขาวเฉยๆนั่น เข้าใจยังที่พูด แต่ใครขี้กาตาขาวก็หลบไปซะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าใครคิดว่าเราเป็นครูเป็นบาเป็นพ่อเป็นแม่ จะสร้างบุญมหาบุญใหญ่รวมกันที่ เอาจริงเอาจังที่เราเป็นสละตายที่ เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันนั่น นี่คิดแล้ว